เห็นถึงอั่นวินัยของอ้ายเลาเนาะ เลาลงคลิปไปถ่ายคลิปไปเฮ็ดเวียกนี่แหละเฮ็ดหน้าที่ได้ยินว่าอ้ายเพิ่นลงคลิปแต่ละมื้อนี่ต้องมีแต่ละมื้อเนาะต้องลงคุมื้อเลยต้องได้ถ่ายคุมื้อ
สี่แม่น ต้องได้สี่คลิปมื้อหนึ่ง
ต้องได้สี่คลิปคุมื้อพี่น้องเอ้ย
ต่ำนะอย่างต่ำ
มีวินัยคักแน่
เป็นเราก็ไปถ่ายคลิปตอนแลงเรามาก็จั่งสังสรรค์กับครอบครัว
เอา แม่นๆๆ
ได้ได้อยู่บ่
น่าจะบ่เข้าติเนาะส่ำนั้นเนาะ
บ่ได้ อ่าบ่อ่า
บ่บ่เป็นหยังหรอก
มีแต่ว่าเร่งอันนั้นขึ้นเอาก็ได้อ่าอ่าเดี๋ยวเราเอาไปเพิ่มนั่นก็ได้
เด้งอันนี้ขึ้นเอาเนาะ อืม
โอเคโอเค
ไปเลยเอาอะไร สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
ครับสบายดี สุขุทุกคน
อ่า
มื้อนี้พี่น้องหลังจากเข้ามาเซโนบ้านพี่เนาะมื้อนี้ก็ได้โอกาส มาเด่นน้ำอายเนาะนัดพอกันกับอ้ายเตียงทองพี่น้องเอ
โดย โดยโดย
้ย
มาโพอยู่ช่องบ่อน้อย
เพิ่นกำลังมาแตะเบียกแล้วก็ได้แชทหาอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย อ่า
ได้เขามาเซโนนก็ทักถามอ้ายเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่เพราะว่า
อืม
อ้ายเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะไปเวียกตลอดเนาะ
แม่นแม่นแม่นแท็กซี่แหละน้อง คือมาเพื่อจะเรียกเข้าบ้านกันพุ่นแหละ
เออ ค่ำเนาะ
ดึกดึกแม่นดึก
เลิก ไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
อ่าเก้าโมงสิบโมงพุ่นแหละ
ก็เลยทักหาเพราะว่าโอกาสมานี่โอ้ยยากแฮงเลยพี่น้องแต่มาเซโนมื้อนี้ก็เลย
อ่า อืม
เออ หาโอกาส มาพออายเพิ่น
น้องน้องมายังซะมื้อนี้
มื้อนี้มาเด่นซื่อๆโดย
ตั้งมาลิ้นซื่อๆบ่อืม
มาว่าสิไปเด่นสวนอาริต้า
อ๋อ
เพิ่นชวนมาเด่น มือวันที่เช้าเป็นวันเกิดเพิ่นนะแต่ก็ติดตามมามาเด่นอันบุญเซโนบ้านไอ้
อ่าอ่า โอ้ โอ้บุญได้น่ะนี่
คำซีเลย อ้ายก็
นี่แหละใกล้ๆนี่เด้บุญบุญบุญวันที่เช้านี่
แม่นเป็นบุญเนาะ อ๋อ
อืมบุญบุญแม่มีมีมีมื้อนี้ก็มีสิไปเลาะได้ก็ได้
ก็ได้
ไปบ่อายสิพาไปเลาะ
โดยโดย ได้เนาะจังหน่อยตอนแรกอ้ายบ่พาบ่แลยานว่าเปล่า
เออแต่ว่าแต่ว่าอายุเลิกหลายบ่บ่เกิน10โมงน่ะได้ ประมาณ10 โมงครับอืมได้อยู่
บ่เกิน10 โมงเนาะ โอ้
เดี๋ยวอายสิพาไปเลาะ
ดีใจเอ้า
เอาทางน้องมาบ้านคำศรีบ่
แม่นแม่น
นั่นแหละทางเวบ้านนายก็อยู่หั่นใกล้ๆหั่นน่ะจากบ้านคำศรีไปหาบ้านนายก็สี่ละสี่หาลักเนี่ย
สิหารักเนาะ
ใกล้ๆมันโคก
อ้ายเราอยู่บ้านหยังเกาะ บ้านโคกเนาะ
ถามคำศรีก็ฮู้เข้าไปลิ้นบุญบ้านนายดุอยู่
เออ แม่นแม่นแม่น
ฮู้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 
พี่น้อง
อ่า
แต่ละมืออ้ายเพิ่นก็มาเลิกเนาะเอ้ยน้องอันนี้อ้ายเราซื้อจังได๋
แม่น อืมเบามีกชื่อมีกมาแต่ใต้ผู้คือกันได้
ซื้อซื้อเมฆ
มาแต่แขวงจำปาสักคือกันเลย
อืม
อ๋ออยู่บ้านไหน
แต่อยู่ทางปากซอง
ปากซองอ๋อเอาคือได้มาอยู่นำ
ส่งเด่นแนว บ้านแล้วอยู่ปากซอง
โอ้ ปากซองบ่อยู่กงตูนเด้
อ๋อ อยู่กองตูน
จักบ่
จักอยู่
พอจักอยู่เป็นมามาซอยงานนี่แหละเป็นตะกล้องให้
แม่นซอยงาน
อ๋อ
อืม
มาได้ดนนะบ่
มาต้นเดือนนี้มาวันวันที่สอง
ยังท่านได้มาหากับมามาบางบางหลังหลังปีใหม่เนาะ
โดยวันที่สอง
หลังปีใหม่นี่บ่ได้โดนปานใดฮะ
อ๋อ สนี่อ้ายเราอันนั้นถ่ายกล้องให้ตลอดนะแม่นตัวผู้นี้แล้วเนาะ
ก็บ่แม่นก็บ่ตลอดแล้วแต่ก่อนแม่นอ้ายจับเองแล้วก็แม่นแต่ก่อนแบบว่าไปกับทีมงานคือ
ตอนนั้นก็ผู้ใหม่บ่ ให้จับเอง
คือน้องไปกับน้องชุกสิแหละ
โดยแล้วก็เปลี่ยนกันจับเนาะ
แล้วแล้วก็เปลี่ยนกันนะนะแม่นสมมุติว่าเวลาน้องไทยก็เอ่อเวลาน้องชุกได้ก็เปลี่ยนกัน แต่ว่านี่น้องเพิ่นให้เพิ่นมาอ่านี่เลยฮะ
เสื้อผักกาดสุ
อ๋อ
ป่ะคนอยู่ใต้กับอยู่สวรรค์จะได้จะพอกันเนาะ
สวนผักเนาะ
เออ
ได้มาเป็นตากล้องให้อ้ายดีแล้ว
เออ โดยมาได้กินน้ำกันน้องลองลองชิมมึงด้วยนี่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 
พี่น้อง โอ๊ย
อายุแม่ยุแม่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นก็มีอยู่บ่มีอยู่ดอกเนาะ
มาล่ะ นี่อยู่ แต่ว่ากับบ่ค่อยได้กินอันปานใด
อืม อืมอันนี้มีทั้งจุ่มทั้งปิ้ง
ตอนนี้เราอยู่
โดยทักสิกินหยังดอก
อยู่คิวรถพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็คิวรถอ่าเซโน
เซโน
อันนี้คิวเพิ่นเฮ็ดใหม่กำลังเฮ็ดใหม่ แต่ก่อนมันสิอยู่อยู่พุ่นเนาะอยู่ฝั่งนั้น นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นใหม่ก็ท่านได้เปิดยังเป็นทางการดอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นอ่ากำลังอันนั้นอยู่ ต่อไปก็สิมีอ่าปตทมีอเมซอนแล้วก็มีเซเว่นอยู่ในนี้
โอ
ครบครบวงจ้รเลยอยู่ข้างหลังเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่
คักเนาะ
อยู่เดี๋ยวนี้น้องผ่านมาน่ะโดยก็มีหนึ่งแต่ว่านี่ต่างหากอีกนะก็มีอีกลองดูน้องชิมดูชิมมั้งโอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจ
แม่น แต่ละมื้อก็มาเลิกเด้เนาะอ้ายเนาะ
ประมาณเก้าโมงสิบโมงเลยน้องไอ้เข้าบ้าน
อืม
เอา เอาไม่เชฟฟี่บ่อย่ามาน้องเมย
โอ้ยหยัง
<laughs> ในรถนี่นะเอ่อจะเอามาให้เอออย่าว่า
ไปกันสองคนเนาะมื้อนี้
อย่ามันจะสามแต่คนหนึ่งเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นเฝ้าอันน่ะยาก อันนั้นเมื่อเฮ็ดบุญน้ำหลาน ก็เลยเมื่อก่อนแล้ว
หาโอกาสเดี๋ยวพ้อกันยากเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้ว่าสิไปตัดตัดผมน้ำอยู่
อ้ายเพิ่น เพิ่นแชทไปอยู่ว่า ตอนช่วงว่าได้เปิดร้านแล้วผม
เพิ่นว่า เอ่อไอ้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วผมมั้งแต่ว่าปีนี้ท่านได้ไปอยู่
อืม
แต่ถ้าว่ามันอ่าว่าคิดไว้ว่าสิลงอยู่หั่นนะเดี๋ยวลงไปว่าสิแวะไปลิ้นน้ำอยู่ว่าเห็นช่วงนั้นก็ตัดตัดผมบ่กระทึกอยู่ <laughs> จะไปตัดผมน้องๆหน่อยก็ได้ว่า
ตัดผมมันก็ปิดได้
อ๋อมัน
เนื่องจากว่าเราบ่มีเวลาอยู่แล้วก็
แม่น
มันมันบ่ได้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ราคาตัดผมก็หัว15,000ถ้าตัดเบิดมื้อก็
อื
จนบ่มีเวลาได้กินข้าวอะนะก็เลยแบบคิดคิดเปลี่ยนใจคิดผิดอะนะแบบเรา
ม ห่วย ตัด ตัดดีเกินกับบดีอีกเนาะบ่มีเวลากินข้าว
แต่ก็บ่คนก็บ่หลายหรอกประมาณมื้อละละ10ก็ยังแบบเราต้องเข้าร้านตลอดนะเฮาหนีออกไปใจบ่ได้เพราะว่าถ้าลูกค้าเข้ามา
อื ม แม่นมันบ่ได้ต่างกับกับแพทย์กับหมอได้เนาะอ่าแบบตัดผมนี่ต้องรอนะ
แม่น แม่น
คือกันกับหมอถ้ารอคนเจ็บมานั่งอยู่โรงพยาบาลนั่นนะประมาณนั้น
แม่น
อันนี้ก็คือกัน อ่านั่งทาโร่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยต้องอยู่ประจำเนาะ
แม่น ช่วงนั้นก็คิดผิดแน่ก็เลยว่า เอ้ยมันเลยลองเบิ่งเลยก็
โอ้ยลองเบิ่งบ่เป็นหยังดอกอ่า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 ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่เป็นหยังดอก ถือว่าเป็นประสบการณ์ กินเด้อ
โดย โดยโดยโดยอ่ะอ่ะเด้น้ำจิ้มมัน
อยู่บ้านใดก็ข้อยเห็นคลิปเห็นหยังแต่ข้อยบ่รู้ว่า
อ่าแม่น
อยู่ อยู่สนามสมบูรณ์บ้านนาคาม
เออ เคยไป
เคยไปอีก
แม่น เคยไปอยู่เลยแถวนาคาม
โอ้ แม่นอะ
ถ่ายรูปให้เมียเบิ่งก่อนว่าน้องเพิ่นสิมาลิ้นนำนะอ่าแม่นก็แต่ว่าบอกเพิ่นก็บ่ยากดอกเพิ่นสิได้บ่คล้องเด้ว่าเอามีน้องมีนุ่งมานี่ก็เพิ่นก็บ่บ่คล้องบ่เป็นหยังขอแต่บอก
แม่นบ่ แม่นเลยเนาะ
อืม
อ้ายเพิ่นก็
ห่วย
เบียกหลายอีหลีเนาะแต่ละมื้อต้องไปจั่งซี้ว่า
แม่นเด้อ้ายบ่เคยหยุดเด้น้องเอ้ย
บ่เคยหยุดจักเทื่ออีก
เทศกงเทศกาลบ่ได้หยุด
บ่ได้หยุดอีก
แม่น
มา
เอ่อราราชการหยุดเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ล่ะอ้ายนี่ปีใหม่สงกรานต์นี่บ่ได้หยุดเลย
แม่น
ไปทุกมื้อเลยนะเออ
มา ไปถ่ายคลิป
นี่แหละ ตื่นมาก็ไปก็ค่ำมาจังเห็นบ้านอันเด้พดพ่วงพ่วงได้เนาะลองสุน้องชุก
มืด มันนี่ไปถ่ายอยู่ไสสะหวันนะเขต
ลองเบิ่งดูน้องชุก
เขาในเมืองมันแล้ว
อืมเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยตากล้องเฮานี่ห่วย
กำลังได้อยู่จัก
มันเดือดแห้งกันยังว่าไอ้ายยกออกเมื่อกี้นี่
เดือนเดือนปลายบ่กำลังมา
โอ้ยบ่ฮอดเดือนครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนเนาะ
สิบห้าสิบหกสิบหกวัน
อื ม
อืม
ประมาณ
โอ้ย สีมาเลย
โดยเนาะมันคือว่าหุ่นดีคักแท้บัดนี้เฮ้ยโอ้ย อันไปเอาอีกด้วยน้องเอ้ยไปเอาไปเอามามามาชูไอ้ายเพิ่นกิน เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละมีหยังก็ฮอตดงฮอตดอกก็เอามา คือเก่าเฮาแหละ
มากินข้าวนอกบ้าน
ฮะเฮ้ยคู่มืออ่านี่ก็อยู่บ้านใกล้กันได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ใกล้ๆกันนึง
มาเบะ
ใกล้ๆกันขับบ้านสามหลักเนาะจากบ้านเขาเข้าบ้าน
อ่า สามลักปลายนี่แหละ
บ้านนั่นแหละ
นักกลัว
เราว่าเราเคยรักติบเขาเออ
บ่บ่พื้นตะกี้เนาะ
แล้วว่าจะเข้าเฮียนตะกี้แล้วไปลัก
อันแต่บ้านเราไปเฮียนนะแต่บ้านเราไปเฮียนตะกี้ในบ้าน
เออ
บ่
บ้านไหนที่
อ๋อ
รักทิมเขาเราได้ความหมายคือ เคยรักทิมเขาแบบอิหยังแบบ
เออเขาจะติบเขาไปกิน
เพิ่นถือเพิ่นถือไปกินนะบ่
แม่นเพิ่น
เอออยู่
อ๋อ
เคยเขาไปลาก
กกอันนี้ในมองไอ้ก็มาข้อนี่ข้างหลัง
โอ้
เออ
ยเนาะ
ว่าญาติบ่ญาติเขาตีว่าเพิ่นว่าโอ้ไผจะไปสู่ว่ากับสี
เออ
ลุงมาแต่สวรรค์เหรอ
แม่นแม่นแม่นขึ้นมาแถวนี่นะแถวบรรทัด โอ้ยเนาะเคยได้ยินข่าวว่าอ่า
จะได้
ได้มาลงมาบ่
นั่งจะมาหลัง
นั่งถ่าย
อ่า
อย่างมาอย่างมา
แหละพี่น้องเลย
เคยได้ยินข่าวว่าออกรถใหม่นะว่ะเออเอามาเบิ่งหน่อยดูอยู่ไสเด้โอ
เด้เด้เด้น่ะสีขาวนี่
้
ผ่อนนะ
เออเออเออ โธ่โตโยต้าผู้ใดพี่น้อง
คู่รัก คู่รักวีออส
อืม
ไอ้คำสี
ไปใช้มืออื่น
หืมคือเก่าน้ำมันนี่แหละ
บ่ค่อยได้พักเนาะ
แม่นบ่ได้พักดอกอ่า
ออกไปแต่ละมือไปจักโมงไอออกไป
เอ่ออ่านก็สิตื่นสวยนี่อันคอแจ้วอันนี้นี่เด้อแจ้วแจ้วเดี๋ยวแจ้วแจ้วนี่เดี๋ยวเอาไว้นี่ก็ได้เออเออแต่มากันสามคนบ่
สี่
ซี่ผู้สาวน่ะอยู่กันเจ๊ขาว
สี่ บ่เอ้าอ๋ออยู่พุ่น
อยู่เพื่อนเจขาว
อ๋อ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 โอเคโอเคจักก็ที่ก็ไปนั่งกินห้านเจ้เพิ่นก็ได้ดอก อืมมีทั้งไก่ทั้งมีทั้งกงทั้งไก่ไปกินดูอยู่อยู่หันกะ
เนาะ อ๋อมาแต่เถื่อก็มากินข้าวแรงอยู่นี่ก่อนกลับบ่หรือว่า
โดย อ่า แล้วแต่น้องลางเทื่อก็อยู่สวรรค์ลางเทื่อก็อ่าได้แต่โอกาสหั้นนะ
เดี๋ยวแต่เนาะ อืม
ลางเทื่อเฮาไปทางอื่นบ่ได้ไปทางสวรรค์ก็ลงมานี้ลางเทื่อก็ไม่กินอยู่เฮือนเด้อเด้อมา
เบียกอายเพิ่น
เออเอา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 
หลายแห่งเนาะไปทุกมื้อ
ใช่ว่าห่านนะเปิดอยู่อยู่บ้านบ่
หันอ๋อหันค่าบ่อยู่บ้านผู้ใดเออว่างๆก็เข้าไปตี้ครับบ่ได้เมื่อ
เออ เปิดอยู่ในบ้านบ่
แม่นครับบ่ได้ถ้าบ่ได้กลับไงเข้าไปลิ้นน้ำอยู่พุ่นก็ได้
เจ้าสิว่างหรือบ่
ฮะแต่
จะอยากอาย
ก็นัดก่อนแล้ว
อายบ่ว่าง
อืม
ไปบ่
ไปถ่ายคลิปหานมินิมาร์ทแล้ว
อืม มีดิมาด
เป็นหาดมินิบาร์เนี่ยเนาะ
ก็ ก็บ่ถึงปานนั้นดอกห้านค้าธรรมดานี่แหละ แต่ เออมันก็สิว่าจังใดเฮาก็สิอ้ายก็สิพยายามเฮ็ดให้มันครบคือมินิมาร์ทนั่นนะ
อืม
ก็สิหาเครื่องมาให้มันครบหั้นนะ
โอเคอยู่บ้านเราเป็นบ้านใหญ่เด้เปิดไปนั้น
แต่มันอยู่นอกห้านห้านข่อยมันอยู่นอกนะ
ทางใด
เอาทางเข้าเลยแต่เจ้าคานเข้าไปสิเห็นดอกอยู่นอกสิอยู่อยู่
อยู่
อ๋อ
อยู่ซ้ายมือ
ทางนอกบ่ได้บ่ได้ลงไปทางพุ่นเด้ทางในใน
บ่
กินไหมอะ
เข้าพี่นอกนอกพี่
อ๋อกิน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 น้องกินอ่ะกินกินกิน
ขอตัวกินจักข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ลองมึงดู โดยโดย
เดี๋ยว
กี่บาทแต่ตากล้องได้บริกินได้นี่เฮงบ่เลย
อ่า เดี๋ยวตากล้องอันนั้น
อ่า
เมื่อยมือพี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายๆเนาะเดี๋ยวมาพอกันอีกครั้งเป็นปีหนึ่งเนาะ
โดยดีใจคือกัน ครบรอบแล้วแหล้วเนาะ
จบครบรอบเลยแหละเพราะว่าบ่น้อยก็มาตอนนั้นก็พอกันข้าวเดียวหรอกอยู่ปตทอะไรกลับ
เบิ่งมันลืมบ่ได้เบิ่งในเพจ อื มแม่นแม่นอยู่รักสามพุ่น
นี่รักสามสิบบอก
อ่า แม่นรักสามสิบห้า
รักสามสิบห้าเนาะ
อ่าแถมหาน้ำ
ไป เดี๋ยวขอกินก่อนพี่น้องเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินจุ่มน้ำกัน
มา
จุ่มเมืองลาวเนาะอ่า
เอาละไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิขี่รถไปงานย่างเลาะงานบุญก่อนจักหน่อยเนาะแล้วก็แยกย้ายกัน <laughs> นั่งรถก็ไอเตียงเนาะแม่นเห็นอ้ยู่
ถ่ายคลิปบ่ โอ ยบ่เห็นเลย
เออเห็นอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อจากคลิปก่อนนั่นแหละ
อ๋อ
แม่นถ่าย
พาผู้บ่าวใต้ๆไปเลาะงานก่อน
<laughs>
อ่า เคยเลาะจักเทื่ออยู่บ่น้อง
เคยมา เคยมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
มาเด่น
งานน่ะบ่
กับอ้ายคำศรีเฮ้อแต่งานบ่เคยหรอก
อ๋อ อืม
มาเด่นเซโนนี่เคยอยู่
แต่ว่าสิมันสิบ่นำปานใดมื้อนี้เพราะเพราะ
สิคนบ่หลายปานใดบ่
แม่นเพราะว่าเริ่มต้นแท้ๆน่ะมื้ออื่นกับมื้อฮื้อ
อ๋อ
อืมเช้าอ่า19 20มื้อสุดท้ายน่ะวันที่20
อ๋อ
แม่นเต็มระบบอีหลีวันที่ 20นั่นแหละ
เป็นงาน บุญ
อืมแม่นบุญกองทัพนะเฉลิมฉลองนี่แหละ
สร้าง กองทัพเนาะอาเฉลิมฉลองเนาะ
วันอันครบรอบวันอ่าก่อตั้งกองทัพอิหยังก็มีของเพิ่นอยู่
อืม
อ่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาจักมื้อ
ฟังเบิ่ง
อ๋อ
กะว่าสามสี่มื้อนี่แหละ
ขี่รถขี่รถอิหยัง
ขี่รถจักรมา
อ๋อ
ขี่รถจักรมาเลย
จะ มึนเลยกดว่าโถ่
แน่นอนเลยดิเห็นมาดูในรอบก่อนก็ขี่รถจักรมาเนาะ
แม่นรอบก่อนขี่รถจักรมา
แน่นอนนี่ดิเบิ่งน้อง
อ๋อเนาะ
เออมาดูได้เห็นว่าขี่รถจักร คลิป
รอบรอบที่สามนี่แหละมานี่
อืม
ขี่รถจักรหั้นรอบที่สองที่สามคือกัน
อืม
ตอนนั้นก็ขี่ไปสะหวันนะเขตคือกัน
ขี่ไปฮอดสวรรค์พู้นบ่มี
แม่น
ลึก
สะหวันนะเขตก็เคยขี่ไป
อืม
ทางยากยากแหน่ทางมาแถวนี้สะหวันนะเขต
ยากบ่
แม่นมันมันเป็นคุ้มเป็นอันนั้นหั้นนะ
อืมมาแม่นๆๆแถวแถวหลัก 35นี่เด้
ทางตอนเราสิมาแต่อันนั้น แม่นแม่นแถวนั้นกายขึ้นไปพู้นเลยครับ
เอ้าแม่นหยังโอ้ยเฮ็ดหยอกกัน
อืม อ้ายก็มาค่ำคุมื้อเลยเนาะ
คุมื้อน้อง
แบบนี้เนาะ ป๊าด
เพราะว่าถ้ามันบ่ค่ำเราก็บ่ได้กลับหั้นนะ
อ๋อ
ก็ถ่ายจนจนจนบ่เห็นแสงพู้นแหละว่าอะไรก็ได้
อ๋อ
ตราบใดที่มันยังตะเว็นบ่ตกดินเราก็ไปต่ออีกซี้นะ
อ๋อ
อืม
นี่คืองานของเพิ่นเนาะ บ่าวน้อยมานี่ก็ เห็นถึงอั่น วินัยของอ้ายเลาเนาะ เลาลงคลิป
อือฮึ
ไปถ่ายคลิปไปเฮ็ดเวียกนี่แหละ เฮ็ดหน้าที่ ได้ยินว่าอ้ายเพิ่นลงคลิปแต่ละมื้อนี่ต้องมีแต่ละมื้อเนาะ ต้องลงคุมื้อเลย ต้องได้ถ่ายคุมื้อ
สี่แม่น ต้องได้สี่คลิปมื้อหนึ่ง
ต้องได้สี่คลิปคุมื้อพี่น้องเอ้ย
ต่ำนะอย่างต่ำ
มีวินัยคักแน่ ยามเทศกาลนั่นนี่อ้ายเลาก็จนบ่ได้พักเนาะ
อืม
ไปตลอด
สมมุติว่ามันเมื่อปีใหม่ปีหยังเราก็ตอนกลางวันเราก็ไปถ่ายคลิปตอนแลงเรามาก็จั่งสังสรรค์กับครอบครัว
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
อืมแต่ก็บ่ได้ว่าถึงขั้นว่าสละเบิดมื้อนี่ยังบ่เคยยังบ่
เนาะ
ลางเทื่อมันมีงานมีงานแต่งงานหยังลูกหลานเราก็ไปครึ่งมื้อแล้วก็ครึ่งมื้อเราก็มา
อ๋อ
ซี้นะ
อา แม่นแหละเนาะ
อืม แต่ก็คือมันปะบ่ได้เดะเนาะปะปะบ่ได้ทั้งสองอย่าง
อืม อ๋อ มันคือหน้าที่เนาะ
โดยมันแบบเว้าเว้าเป็นงานซะ
เป็นงานเนาะ
อืมแม่นบ่ลูก
เวียกประจำเนาะ บ่น้อยก็สิ เบิ่งอ้ายเพิ่นเป็นตัวอย่างเนาะบัดนี้มาฮอด <laughs> มื้อนั้นถ่ายคลิปบ้านเราอะมื้อละคลิปก็ยังยาก
โดย
อยู่บ้านจักสิถ่ายอิหยัง
แต่อยู่บ้านซื่อๆอ้ายก็บ่จักคำถ่ายคือกันเดะน้อง
แม่นแหล้วเนาะ
แม่นถ้าเราเราออกออกเดินทางน่ะมันบ่อึดเดะแนวถ่าย
ต้องได้ออกไปเนาะ แม่นแม่นแม่น ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในงานจักหน่อย
โดย
เอ้พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้ว
ใช่
ในงานก็ดิ
ใช้ทีมงาน
เขาจอดอยู่อยู่พู้นบ่จักข้างหน้าพู้นบ่จักแม่นแล้วพู้นหั้นเดะกำลังเลี้ยวเข้าไปแม่นแล้วงานบุญ พี่ออนอา
จอดในริมทางนำหมู่นี่แหละเด้ร้านพอใจเคยมากินอยู่บ่
ร้านชิ้นดาดบ่
ชิ้นดาดเลยเนี่ยข้างหน้า
ฮะ
อิหยังกินหยังยางพาราบ่
ร้านชิ้นดาดคำพอใจบ่
แม่น
ร้านดังเลยเนาะ
ชิ้นดาดพอใจ
เขาจะ
เจ๊นางพอใจ
มาพี่น้อง ตอนนี้เราเข้ามาในงานเลยเนาะมาเลาะงานกับไอ้เตียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไอ้เตียงทองเพิ่นพาเลาะ <laughs> เลาะจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นก็พาเมื่อเฮือนเนาะเมื่อบ้าน ที่จริงอ้ายเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดอก
ฮอดแล้วงานเนาะ
มาเลิกก็บ่ได้อ้ายเพิ่นว่า
ส่วนเสื้อผ้า
ป๊าดโธ่งานใหญ่แฮงเนาะใหญ่อีหลี เครื่องของหลายคัก
เคยมารออยู่บ่
บ่เคยบ่เคยแบบนี้
อยู่พุ่นมีงานหยังแน่ท่านเนาะ
อยู่พู้นบ่ส่วนหลายช่วงเรือคันอยู่ปากเซนั่นเดะ
อันงานอันนั้นบ่ธาตุปราสาทหินวัดภูหั่นบ่
เออ แม่นวัดภูก็มี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่บ่
งานงาน ประมาณนี้แหละข้อยว่า
อ๋อ
แต่ว่าส่วนหลายงานวัดภูน้องบ่ค่อยได้มัก มักไปนะ
อ๋อ
มันไกลแหน่
โดย
อ่าโถ่พี่น้องเอ้ยว่าสิชวน <laughs> ไอ้เตียงสัตว์ปุบเป่าอีกก่อนเนาะ
อ่ะนี่เด้ทั้งนั้นใส่เลยทั้งนั้นต่ำต่ำต่ำอยู่
เออไอ้คำซี
เจ็บบ่
เฮาสิสัตว์ผมเป่าก่อน มื้อนี้เขาเจ้ามีอันนั้นรำวงมีหยังบ่บ่มีนะ
ลำวงนี่บ่มีน้อง อ่า มีบืนกับมือฮื้อ
มื้ออื่นเนาะ
อ่าสองมือ
มื้ออื่นกับมื้อฮื้อมีรำวงเนาะ
อ่า
มื้อนี้เขาเจ้าแค่ขายของซื่อๆเนาะให้คนมาเที่ยวเด่นเซโนพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเติบอยู่
แม่น เพิ่นสิมาอันนั้นไว้เพิ่นสิมาเซิร์ฟๆไว้
อืมเขาจะมาเสิร์ฟๆไปไปข้าจันเฮาไปหล่อเบิ่งงานอีกจักหน่อยเนาะ
โดย ไปไปเลาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาน้องเพิ่นไปเลาะมันก่อน
ทางหล่ออีกเบิ่ง เลาะเบิ่งอีกจักหน่อย
ไปพี่น้องเอ้ยรอบางงานจะ
สาวก็หลายเนาะ
ฮะขี้บ่ขี้ขี้ข้านหิวได้
ลองเบิ่ง
ไอ้นี่มันหนักเลย
อ้าย ฮะ
ไอ้สัตว์อะมันมันได้ของนะครับ มันมันเมื่อยหิวได้สั
โอ้
ได้น้ำนี่ได้ฮะ บัดบัดบัดสิเมื่อได้จังสัตว์แล้วก็หิวเมื่อเลยสินะ
แม่นแม่นแล้วเนาะ
เพื่อเขาสิไปรอบัดว่าโอ้ยหิวน้ำบักหนัก
แม่นแม่น
อืม
ถ้าเขาเจ้ามายืยืนมุมเบิ่งอีหยังเด้
จังว่าเพิ่นจัดงงจัดงานในฉันจักอย่างนี่แหละ
เบิ่งอีหยังเนาะ
เกี่ยวกับ อันนี้เด้เพิ่นก็
โอ
ไอ้ก็บ่อยากจักจักแนวเว้า
้ เป็นงานแสดงนะ
เอ้ามาเที่ยวงานบ่โดยสบายดีแหละเออลานบ่นี่เอาเอาอีกล่ะ
เออ
เอาโดยมาก็สองคนนี่เออลานบ่นั่นกะมา มาสามคนนี่ เออฉันน้องต้าได้ใช่
เห็นเพิ่นวันนี้จะว่าบ่ได้มามาคนละทางกัน
เออไป้าป้าป้าโดยโดยเมื่อแล้ว
บรรยากาศ คนหลายเนาะเขาเจ้าทหารตำรวจเนาะ
เป็นงานคล้ายๆงานเกี่ยวกับกองทัพเลย
เอา
เพิ่นก็สินี่แหละโซ่หยังหยังให้เบิ่งมาเตียงก็เว้าบ่ถึก
โชว์ศิลปะเนาะ
แม่น
ศิลปะกองทัพเพิ่นเบิ่งให้เบิ่งให้คนก็จะก็เบิ่ง
ได้วง
เดินใหญ่แห้งเนาะ
สองสองวง
โอ้ตัวนั้นเป็นวงดนตรีเนาะ
ปืน แม่นนั่นหนึ่ง
มีสองวงพี่น้องเอ้ย
นี่ก็นี่เล่เห็นแต่มันตั้งไว้
มืออื่นเลยเนาะ
ปืนเริ่มปืน
มืออื่นเลยมืออื่นเนาะพี่น้องเอ้ยถามเบิ่งว่าเฮาสิได้มาบ่
คนหลายปืน
แม่นแล้วเนาะมือเปิดงาน มืออื่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศร้านขายของหลายแรงครับ มากับไอ้สุไอ้คำศรีไปพี่น้องเอ้ย
ไปรอบ่
โอ้เนาะไป ไปพี่น้องคำว่าสิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเอ้ยบ่อยากถ่ายหลายซับเบิ่มเป้าก็บ่อยากถ่ายปานใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวย่างเลาะเพียงส่ำนี้แหละเนาะมื้ออื่นเฮาสิมาใหม่ได้ก็ขอบใจไอ้เตียงเนาะมื้อนี้เพิ่นพามาเลาะไปเจอกันคลิปหน้าจบแล้ว
จบแล้วบ่ สบายดีเด
เจอกั้นคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
อ พี่น้องเอ้ย เนี่ยพาน้องคนรองานกัน
อันนี้ตากล้อง
โอ้ร้อยร้อย
ไป ขอตัวรอรองานก่อนพี่น้อง